โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านโดนนะไปช่อง D N K Channel อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ map เออ แบบนะ ตอนนั้นนั่นแหละครับ เออ <laughs> โอเคก็ เอาง่ายคือแบบสวนสนุกนะครับ ก็ เราจะมาเล่นให้ดูคลายคลายเครียดนะครับ วันนี้ก็ไปเรียนมาเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็เรียนซะ มาเล่นเกมสร้างความบันเทิงสักนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอก แล้วมึงให้กูเลยนักหนาเนี่ย เอาขึ้นไป ใช่ไหมเออใช่กดไปพิมพ์แล้วก็กดคลิก อ่ะ โอเค อุ้ยถึงแล้ว โอ้ my god โอ้ ไปทางไหนวะมาทางถูกมั้ยเนี่ยถูกแล้วถูกแล้ว โอ้ ทุกคนถึงแล้ว ไม่ใช่ปรับ frame ดิปรับ render เออนั่นแหละ โอเคสวัสดีครับท่าน เออเดี๋ยวนะเฮ้ย โอเคตกใจหมดเมื่อกี้เราซูมหน้าแต่มองไม่เห็นว่าเป็นผีเนี่ยทุกคนทำไม ทำไมตรงนี้มองไม่เห็นว่าทำไมก้มแล้วเห็น โอ้ย ผี ผีหลอกโอเคกูไปแล้วกูไปแล้ว เออสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนทำไมทุกคนหน้าตาเหมือนกันเลยอีสามคนนี้หน้าตาเหมือนกันเนี่ย แหลกจังวะ โอเคปรับ frame rate เหลือเก้าแล้วอาจจะไม่แหลกนะ ถ้าเป็นเพราะว่า map มันกว้างนะมันก็เลยแหลกนะ เออ ไปเล่นม้าหมุนกันดีกว่า ม้าหมุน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 ทำไมวิ่งไม่ค่อยได้วะม้าหมุนม้าหมุนไปเร็วไปหาม้าหมุนไปหาม้าหมุน ไปไปไปเราจะไม่เราจะไม่ไปทางระเบียบนะเราจะทะลุเข้าไปเลยเออไม่ใช่ทางนี้ละทางนี้ทางนี้โอเคสวัสดี ตีไม่ได้ด้วยเฮ้ยขี่ม้าเย้สนุกจังเลยโอ้โคตรสนุกอะโอ้ my god ผมโคตรมีความสุขอะทุกคนแบบเคยมีความสุขกับเรื่องนี้มาก่อนจริงๆนะเออไม่ได้โกหกนะเออ แล้วเมื่อกี้มันหายไปไหนวะทุกฮะ หายโอ้ my god อะไรครับเนี่ย โอเค เนี่ยพอซูมปุ๊บหายปั๊บอะไรครับเนี่ยเออ มอดมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะโอเค เราไปเล่นอะไรกันต่อ <gasps> ไปเล่นไฟหอกกันเลย ไปไป วิ่งดิเฮ้ยมันไม่ค่อยออกนะมันมันเหนื่อยมั้ง โอ้โหเทียนที่โอ้โห นี่อะไรอ่ะ อ๋อรางรถไฟปะใช่แหละโอเคเรานั่งหน้าสุดเลยนะครับแล้วก็ กดปุ่ม เออกดไม่โดน โอเคปรับมุมมองนี้ก็ได้เอ้า อ๋อกดคลิก ขวาเออ เสียงพายุสุด epic นะทุกคน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เย้เอาตรงนั้นไม่ใช่อ๋อตรงนี้ทุกคน อ๋อมันคือเสียงรางรถไฟตรงนี้เหรอทุกคนเสียงแตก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 เนี่ย ทำไมมันช้าจังวะ เออ พี่ไปเร็วหน่อยได้ไหมพี่ โอ้โหพระอาทิตย์นั่นช่างสวยงามจริง ถึงใจเฮียนี่จะหายไปบางมุมก็เถอะ ขอโทษที่หยาบคายนะครับ มีเครื่องบินด้วย เฮ้ยรถไฟนี่ก็น่าสนใจนะถึงมันจะดูกระโปงก็เถอะนะ โอ้ทุกคนเอาแล้วโอ้ยโอ้ยตัวผมลอยได้โอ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 ้สุดมากเลยครับโอ้ โอ้ทำไมมันเลยโอ้สปีดแล้วโอ้อะไรครับโอ้โห โอ้โอ้ทุกคนมันมากโอ้คนมันโอ้โอ้ทุกคนดูผมจะดิ่งแล้วนะดิ่งยังยังไม่ดิ่งโอ้ดิ่งแล้วโอ้มันมันเร็วเกินนะทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้โอเค ลงแบบค่อยๆ โอ้ โหค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะเมื่อกี้เราผ่านมาจากตรงนั้นเหรอนะ เอ๊ะทำไมเหมือนจะมืดเหรอวะ ฮะ จะมืดเร็วเกินไปเปล่าแล้วมันก็ลงให้อัตโนมัติอะเออไปไปกัน มีอะไรให้เล่นต่อวะน่ะ ไอ หนึ่งสองสามสี่อันนั้นเป็นเครื่องเล่นนะ เราลองไปเล่นอันที่หกดูไหมอันที่หกคืออะไรอะเราลองตามทางไปดูนะ เราน่าจะมาอยู่แถวๆทางเข้าใช่ไหม อ้าว ไม่ใช่นี่หว่าทางเข้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ นี่ไหม เออดูแบบนี้ถือแบบนี้ง่ายกว่านะทางเข้าอยู่ไหน หาทางเข้าไม่เจอทุกคนเราต้องไปดูทางเข้าเพื่อดูแผนที่นะ ไม่แผนที่ก็อยู่ตรงมือหมายถึงว่าต้องไปดูมันวิเคราะห์ได้โอเคประมาณนี้ แล้วเราก็เดินตามมาทางแบบนี้มันก็มีทางให้เดินไปเลยนี่หว่าจะดูแผนที่ทำไมวะ เออแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีนะถ้าไม่ดูอะเนาะเอ้ย เออก็ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> กู มึนอะไรเนี่ยไป โอเคโห บรรยากาศมันก็สวยเหมือนกันนะ แต่เราจะไปเล่นเออเขาเรียกอะไรนะเราจะไปเล่นรถไฟเหาะไงเอ้ยไม่ใช่รถไฟเหาะดิอันนี้เนี่ยเอออันนี้เหรอใช่ไหมอันที่หก ใช่ไหมใช่นะอันนี้แหละอันที่หก คืออะไรอ่ะอ๋อไอ้ที่เรานั่งแล้วเราจะบินขึ้นไป <laughs> ไม่ใช่บินขึ้นไปเออขึ้นไปอ่ะ อืม ลองนั่งกันดูอุ้ย ลองดูนะมันจะเป็นไง ยังไง อ้าวลงเฉย เออ มันขึ้น ทำไมไม่ขึ้นวะมันมีปุ่มให้กดวะเนี่ย อ๋อนู่นปุ่มอยู่นู่น เออ ปุ่มอยู่นี่ปุ่มอยู่นี่ โอ้โหเสียงเพลงสุด epic มันคือเพลงอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้โอ้ไม่แอบเสียวอยู่กันโอ้ยโอ้ย อะไรครับ โอ้เสียงโคตรดังเลยอ่ะโหโก my my home โอ้ my ear จบยัง เออทำไมมันจบเร็วจังวะ เออก็ดีละทรมานรูหู ไม่รู้เมื่อกี้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมบอกนะ เพราะเสียงมันโคตรดังเลยเสียงลม มาเราไปเล่นชิงช้าสวรรค์กันนะ ไม่รู้จะเล่นได้เปล่า อันนี้คืออะไร ห้องน้ำปะใช่ไหม เออไม่น่าใช่ห้องน้ำห้องน้ำผมไม่มีหน้าต่างแล้วก็มีลูกโง่ๆนะหรอกทุกคนไปเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะ ร้านขนมหวาน อ๋อ มีพวกเป็น พวกขนมพวกนี้นะ หยิบได้ไหม ไม่ได้เหรอ เหมือนจะต้องมีตังค์ปะ เออ เหมือนเกมนี้จะมีระบบตังค์ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ใช่เกมนี้แมปนี้แมปนี้ เออ นั่นคืออะไรอ่ะ ตัวตุ่นเหรอ ทุบตัวตุ่นเหรอ ใช่ไหม โอ้ น่าสนใจนะ น่าสนใจ ใช่นะ ถือตัวตุ่นอยู่ด้วย อันแรกมา เริ่ม โอ้ อุ๊ย อืม อุ๊ย ทำไมมัน โอ้ย เออ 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 อุ๊ย เออ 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 ทำไมทุบไม่ติดวะ ผมไปเหยียบบนนี้ไม่ง่ายกว่าเหรอ อ๋อ พอเหยียบแล้วตัวตุ่นมันหดเร็วขึ้นปะ โห เอาใหม่รอบสุดท้ายละ มึงมา มา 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 โอ๊ย ไม่เอา เอาคืนไปเลย ไปละ กูไปแล้ว กูไม่เล่นแล้ว กูไม่เล่นแล้ว กูไปแล้ว ไม่เอาแล้ว กูไม่เล่นละ ลองเล่นอันนี้กันผมมา ไม่น่าเล่นได้ป่ะทุกคน ไม่น่าให้เราขึ้นไปโง่ๆ ไม่น่าเล่นได้ อันนี้คืออะไรอะ อุ๊ย ยิงไก่เหรอ ยิงไก่ ลอง ลอง ลองเล่น อุ๊ย โดน ฝีมือนี่กระจอกมาก อุ๊ย ไก่หมุนด้วยทุกคน คืออะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะผมยิงไก่ ไก่ตัวอื่นทำไมมันไก่หมุนตายวะทุกคน เออ มีไก่แบบบินลงไปมาเอ้ย ผมยิงไก่ลงบินลงไปมาได้ มันก็ลิง มันก็บินลงไปมาทุกตัวนี่หว่า อยากยิงไก่หมุนอะ ไม่ ไม่โดนอีก โอ้ โอ้ย <laughs> ไปแล้วละ ไม่มันเลย โอเค ต่อไป คอยเล่นได้เถอะนะ คอยเล่นได้ คอยเล่นได้ แต่มันมีทางไปอยู่นะ ลองดู ลองดู ขอให้เล่นได้ ขอให้เล่น เมื่อกี้มันขึ้นข้อความอะไรนะ ผมไม่ได้อ่านด้วย มัน มันขึ้นบอกว่าเล่นไม่ได้หรือเปล่าวะ เฮ้ย เล่นได้ทุกคน เฮ้ย จะเปลี่ยนสีนะ ทุกคนดูบรรยากาศ โอ้โห โอ้โห เหมือนไม่ใช่การเล่นนะ เหมือนแค่เราแบบ <laughs> เหมือนแค่เราว้าไปจุดต่างๆมากกว่าทุกคน โอ้ ใช่ไหม ใช่ มันเป็นการแค่เราว้าไป กันกูโดดลงไป อุ๊ย เจ็บได้นี่หว่าทุกคน ไม่ตายไหมเนี่ย โอ้โห แย่แล้วทุกคน เออเราต้องอยู่บนนี้พูดลงไป มันจะหมดไหมเนี่ย เร็ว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 จะลงจะลงแล้วมันไม่หนุกเลย <laughs> โอ้โห ขึ้นไปอีกโอ้ มันตายได้นะเกมเนี้ยแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวต่ำๆโอ้โหบอยไปต่ำๆโอ้จะตายโอ้ อุ้ยอุ้ยนี่ไงเออโอ้อะไรวะโอ้ยตายกูไม่รอดอุ้ยหรือมันหรือมันไม่มีวันตายวะผมผมรู้สึกผมตกมาสูงแต่ผมไม่ตายเลยนะ คุณผมคุณไม่เสียงเลยวะไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงนี้ เออโอ้ อุ้ยตายได้ว่าแล้ว เฮ้ยเกิดไหนเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ยเออเออช่างมันเถอะเออมันดีมัน set spawn ให้เรา ไป รู้สึกว่า เครื่องเล่นที่น่าสนใจที่ไม่ใช่อันเล็กๆจะมีแค่ มีแค่ไม่กี่อย่างนะมีแค่สามอย่างเองนะปะ และนั่นคืออะไรที่ห้า เขาวงกตเหรอ เออเดี๋ยวเราลองไปดูกันเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอเล่นอันนี้กันก่อนนะ อุ้ยบังทำไมวะตบต่อยแม่งแล้วมึงอยากมีเรื่องเหรอ เออ ไม่แน่ใจนะว่าที่ทุกคนเห็นว่ามันแหลกมากหรือเปล่าแต่ตอนที่ผมเล่นตัวนี้มันไม่ค่อยแหลกมากนะมันก็กระตุกอะใช้คำว่ากระตุกอะมันไม่แหลกอะทุกคน แบบ ถ้าไม่สังเกตคือ นึกว่าลื่นแต่ความจริงมันแหลกนะ มันไม่ได้แหลกมันแค่กระตุกอะเออทุกคนเดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นว่ามันแหลกมากก็ได้ใครจะไปรู้ เออ ไปทางไหนวะเนี่ยยังไม่รู้เนี่ย ทางไหนวะมีทางลงไปฝั่งนั้นไปฝั่งนู้นเหรอ ใช่เหรอ ไม่น่าใช่นะเหมือนแค่เรามาชมวิวเฉยๆนะทุกคน ผมว่าถ้าไม่ลง shader ตรงนี้วิวอาจจะไม่ไม่ได้สวยก็ได้ทุกคน อาจจะธรรมดาธรรมดา ไหนวะ ไปไหนอะเนี่ยเล่นยังไงอะทางไหนอะเหมือนตกแต่งเหรอ แต่เหมือนที่เราเห็นทางเข้าอยู่ฝั่งโน้นเลยนะ โอ้โหกูต้องไปฝั่งโน้นเหรอน่ะ นั่นปะ นี่ทางเข้าปะ ไปทางไหนวะทางเข้าทุกคนมีใครรู้ไหม ผมเดินผ่านมาแล้วแต่ผมแค่มองไม่เห็นว่านั่นปะเนี่ยเดินผ่านมาแล้วเหรอใช่เหรอ ผมไม่เห็นนะ ไม่ใช่มันแค่ดิ่งลงมาเฉย นั่นปะทุกคนใช่ไหมน่ะ ไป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  ไม่แน่ใจหรือเปล่าไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่าไอ้เหี้ยนี่เกะกะนั่นแหละโอ้ ไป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  ขอให้ใช่ขอให้ใช่ใช่ไหมน่ะ ไปไปดูกัน ใช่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  ใช่นะ ใช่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 โอเคมีรางเลื่อนตรงนี้ เตรียมตัวพบกับความสนุกสนาน เย้โห เพลงเดิมอีกแล้วไอเพลงหูระเบิด เตรียมหูระเบิดได้ แต่รู้สึกอันนี้มันจะไม่ค่อยดังเท่าไอ ลื่นลงลื่นลงนั้นนะ เออเตรียมหูระเบิดได้ครับ ตรงนั้น เสียวมาก นี่ดู เออมันยังไม่หูระเบิดวะทุกคน เอาแล้วตรงขึ้นนี่แหละ เออ พี่ครับ พี่จะให้ผมขึ้นช้าๆนี่ไม่จริงดิครับ เออเอาดีนะพี่ เออ เอาจริงดิ เออมันสูงมากเลยนะพี่ โอ้โห แล้วตอนดิ่งนี่แหละทุกคน มันเริ่มจะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน อีกนิดเดียวเท่านั้น แย่ละแย่ละแย่ละ โอ้ย ไม่ ไม่จะหล่น จะ จะ ไม่มันผมจะอมไม่อยู่แล้วเนี่ย โอเค ในเวลา มันไม่ได้ดิ่งนี่โอ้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 อะไรวะเนี่ย นี่มันเล่นหรือว้าวะเนี่ย โอ้ยคามุย โอ้โอ้โอ้เกินไป เกินไปทุกคนเกินไป โอ้โห อะไรครับ โอ้ โอ้ อะไรวะ โอ้โห โอ้โห อันนี้สาบานนั้นนี่เรียกว่าเล่นอะโอ้ย แล้วเสียงเพิ่งมา โอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ย ฉันรู้สึกสนุกมากเลยทุกคน มันเร็วเกินไปอะทุกคน แค่นี้มันเร็วเกิน เกมมันบั๊กหรือเปล่าทุกคน ทำไมมันเร็วจังวะ มันเร็วเกินไปจนแบบ เร็วแบบไม่สนุกอะทุกคน มันเร็วเกินอะ เอาเปิดได้ เอาเป็นว่าจบคลิปแค่นี้แล้วกันนะ ก็อันที่ผมบอกจะไปดูก็ เออช่างมันเถอะครับ <laughs> ก็ไปดูคนอื่นรีวิวกันนะ ก็ ใครชอบวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ เจอกันหน้า see you soon.